สวัสดีครับผมนะครับวันนี้ก็จะมีสินค้ามาแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเอาของหลบแป๊บ ตัวนี้นะครับจะเป็นหูฟังบลูทูธ นะครับผม ไร้สาย นะครับ เป็นแบรนด์ของ Edifier ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นของ มือหนึ่งนะแต่ ให้ดูสภาพกล่องนะ กล่องเก่ากล่องเยิน เป็นของมือหนึ่งนะครับ เป็น Edifier Pro นะครับรุ่นตัว Pro ตัวแรก นะครับ เป็นของที่ กล่องคือของมือหนึ่งแต่ว่ามันด้วยความที่กล่องมันไม่สวยแล้วอย่างเงี้ยเขาก็เลยคัดออกมา ขายในราคาที่ถูกลง เดี๋ยวจะให้ดูภายใน นี่ครับผมมันจะมาครบเซตอย่างนี้เลยนะครับ มันสิ่งที่ได้มามันก็จะมีจุกนี่ครับ จุก แต่ตัวที่ใส่ตรงหูฟังเราอ่ะมีให้เราเลือกเปลี่ยนไซส์นะครับอันนี้ผมก็ได้ดึงออกไปใส่แล้วนะครับผมลองแล้วนะอันนี้ผมลองที่ร้านเขาก่อนนะครับผมลองจนพอใจปกติเขาไม่ให้ลองนะ <laughs> เพราะว่าเขาขายราคาไม่ได้แพง นะครับตัวนี้ จริงๆอ่ะ ตัวนี้นะครับที่ผมได้มาตัวนี้ถ้าเปิดตัวเนี่ยมันอยู่ที่ 3,990 บาท นะครับ แต่ที่ผมได้มาเนี่ยเขาขายอยู่ในร้านเขานะ ขายอยู่ในร้านเขาขายอยู่700นะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือกล่องของใหม่นะแต่ว่ากล่องสภาพไม่สวย นะครับผม จาก 3,990 ก็เหลือ700อันนี้เป็นรุ่นแรกนะ มันมีออกมาอีก 2-3 รุ่นใช่ไหมฮะ แล้วมีรุ่นใหม่ล่าสุดก็มีนะก็คือ ตัว Pro 2 อ่ะ แต่ไอ้ผมเนี่ย แหมวาสนาไม่ถึงหรือเปล่า <laughs> ไปจับตอนที่ผมลองเสียงนะผมลองจากตัว Pro 2 หมดเลยนะ ก็ลองตัวอีกตัวหนึ่งรุ่นใหม่ที่มันออกมาล่าสุดเลยตัว Pro 2 อ่ะ ผมก็ลองตัวนั้นนะก็เสียงดีเสียงเพราะดีนะเสียงแน่นเสียงอะไรดีก็ลองไปเรื่อยนะเพราะว่าปกติเขาจะไม่ให้ลองเนาะแต่พอดีผมซื้อเขาประจำให้ลองแต่พอปรากฏว่าเขาเอาตัวนี้มาให้ เขายกตัวนี้มาบอกว่ามีตัวนี้กล่องใหญ่แล้วก็มีตัวนี้แถมมาให้ ไอตัว Pro 2 ผมก็เลยวางไว้ตัว Pro 2 ตัว2อ่ะอันนี้ตัว1นะ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ตอนคือบอกตรงผมไม่รู้รุ่นของ Edifier นะผมไม่ได้ติดตามหูฟังรุ่นนี้เลยนะครับ แต่เคยเห็นแค่ในรีวิวใน YouTube แวบๆนะครับว่า มันมียี่ห้อแหละพูดง่ายเนาะแต่ปรากฏว่าไม่รู้ว่าอันไหนออกก่อนออกหลังนะตอนนั้นนะมาถึงบ้านแล้วถึงรู้นะครับ ว่าอ้าวกรรมเรา ไปเอา ตัวใหม่ล่าสุดอยู่แล้วดีอยู่แล้วครับปรากฏว่าคนร้านค้าเขายกกล่องนี้มาดันไม่เห็นกล่องใหญ่กว่า เลยเอาตัวนี้มา เรียบร้อยเลยครับก็เลยได้ตัวเก่ามาแต่ตัวใหม่เขาขายราคาเท่ากันหมดนะครับขาย700นะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมอะสนิทกันและซื้อกันประจำผมก็เลยต่อมาได้ เหลือ500 บาทโอ้โห ก็เลยเอามา คือตัวไหนก็ได้คือเขาให้ผมลองหมดเลยทุกตัวนะครับแต่คนอื่นซื้อเขาไม่ให้ลองเลยนะ ดังนั้นผมลองจนกว่าผมพอใจว่าติดไหมเชื่อมต่อดีไหมอะไรเงี้ย แต่ดันพลาดมาเอาตัวโปรรุ่นแรกมาซะอีก นะครับก็ ตัวใหม่ดันไม่เอามาเอาคุยอันนั้นก็ผมพลาดเองนะครับแต่ตอนที่ลองเสียงอะ เสียงรุ่นแรกกับรุ่นใหม่ล่าสุดมันก็ไม่เห็นจะต่างกันเลย นะครับมันไม่ต่างกันเลยนะผมก็ฟังอยู่ว่าเอ๊ะ แต่ไม่รู้นะว่าตอนนั้นรุ่นอะไรรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะก็เลยไม่มีการชักใยเราอะเนาะถ้าเราบอกว่าเฮ้ยรุ่นนี้รุ่นแรกนะแล้วอีกตัวหนึ่งมาคู่กันรุ่นสองนะไอ้เราก็จะเอียนเองเป็นรุ่นสองใช่ครับรุ่นใหม่กว่าถูกไหมครับแต่พอผมฟังจริงๆแล้ว มันไม่รู้สึกอะหรือหูผมไม่ได้ถึงขั้นก็ไม่รู้นะก็เลยชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่าอะไรฮะ รุ่นนี้มันจะมีใช่ไหม สวยมันทำแบบตัวนี้เงาสวย รุ่น Pro 2 ตัวใหม่ล่าสุดมันทำตัวนี้เรียบแต่ตัวนี้ทำเป็นสีทอง นะครับแล้วก็แบนลงนิดหนึ่งอันนี้จะใหญ่แต่นั้นก็จะบางลงมาหน่อย นะครับก็เลยดันไปชอบรูปทรงซะอีก ก็เลยเลือกผิด <laughs> แปลรุ่นแรกซะอีกนะครับไม่เป็นไร ให้ดูด้านใน นี่ครับผมเปิดมามันก็จะมีไฟ รุ่น2รุ่น Pro 2ก็มีไฟนะครับ เนี่ย เห็นไหมมีไฟตรงนี้ไฟตรงนี้สามารถที่จะไป ปรับแต่งได้นะเลือกสีได้จะเอาสีอะไรมันมีให้เลือกที่แอปนะครับผม เดี๋ยวขอ ขยับไม้ใกล้หน่อยนะครับ ขอซูมมันหน่อย จะได้เห็นชัดๆนะ นี่ครับผมหน้าตามัน อันนี้เป็นรุ่นแรกรุ่น Pro รุ่นแรก เปิดดูนะฮะ คือ Pro รุ่น Pro 2อ่ะรุ่น2อ่ะหน้าตามันนะพูดถึงตรงตัวหูฟังเนี่ยเหมือนกันเลย เนี่ยยกมาเนี่ยก็จะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ มีสีขาวสี หลากหลายสีอยู่เหมือนกันนะครับผมอุ้ย คือเขาก็มีครบทุกสีแหละแต่ผมชอบสีดำ นะครับแล้วก็ คือมันเหมือนกันเลยหน้าตาตรงเนี้ยตรงหูฟังเนี่ย แต่ว่าฟังก์ชันที่มันเพิ่มมามันจะไม่เหมือนกัน นะครับคือตัวใหม่มันย่อมเทคโนโลยีย่อมดีกว่านิดหนึ่ง ถูกไหมครับย่อมดีกว่าอยู่แล้วอะแล้วตัวใหม่นะมันขายตอนนี้อยู่ที่ เท่าไหร่นะ 4,990 บาทก็เกือบ 5,000 แพงกว่าตัวรุ่นเก่านี้มา 1,100 รุ่นนี้มันขาย 3,990 แต่รุ่นใหม่ใช่ไหม Pro 2 Pro 2ขาย 4,990 นะ ตามไม่ถึงของครับไปเอารุ่นแรกมาสิ แต่ถามเรื่องเสียงนะถ้าเราพูดกันแบบแฟร์ๆเรื่องเสียงว่า ไม่ต่างกันหรอกครับ หนึ่งตัวรุ่นแรกนี้นะครับ ที่เท่าที่หาข้อมูลมานะตัว driver มัน ตัว driver นะครับตัว driver รับเสียงอะตัว driver ขับเสียงลำโพงเนี่ยนะครับตัว driver มันเนี่ย มันจะใช้เสียงกลางเสียงแหลมเสียงทุกอย่างมันจะมี driver ขับออกมาตัวเดียวตัวนี้นะครับขับออกมาตัวเดียวนะครับผมแต่พอรุ่น2เนี่ยมันจะมี driver แยกนะอันนี้ข้อดีของมัน นะครับผม นะครับตัวรุ่นแรกมันจะมี driver รวมมาอยู่ใน ท่อเดียวพูดง่ายเนาะเอาพูดแบบภาษาชาวบ้านนะครับให้เข้าใจง่าย มี driver รวมอยู่ในจุดเดียวกันหมดเลยเสียงกลางเสียงแหลมเสียงเบสอะไรกันแล้วแต่อันนี้คือ Pro รุ่นแรกตัวนี้นะ ทีนี้พอรุ่น2 Pro 2ที่ออกมาใหม่เนี่ย นะครับมันแยกกันแล้วคราวนี้ มันก็เลยเสียงน่าจะดีกว่าถ้าตั้งใจฟังดีๆนะน่าจะดีกว่าแต่พอดี ผมมันไม่มีเวลาฟังแล้วคนมันเยอะนะมันแย่งกันอยู่อะ พอมาหาข้อมูลทีหลังรุ่น2มันดีกว่าตรงที่ว่ามันมี driver ของเบสแยกออกไปเลยครับ แล้วก็มีเสียงกลางเสียงแหลมนี่ก็อีก driver หนึ่งอยู่ในตัวเดียวมันก็เลยทำให้เสียงออกมาดีกว่าแน่นอนถ้าแบบเอามาฟังดีๆนะแต่ถ้าฟังโดยรวมเหมือนตอนที่ผมฟังแบบ เพราะว่าผมเอารุ่น2มาฟังก่อนไงตอนแรก ก็ฟังมันก็เพราะนะพอเอาตัวนี้มาฟังรุ่นแรกมาฟังก็ไม่ได้ก็มันก็ฟังแล้วก็มันก็เหมือนกัน นะครับดังนั้นผมคิดว่ามันน่าจะต้องตั้งใจฟังจริงๆอ่ะแต่ถ้าเราฟังแบบผ่านๆอ่ะ มันก็ไม่ต่าง นะครับมันก็ไม่ต่างแต่เราไม่ได้ฟังเพลงมากนะครับเพราะว่าเราคงจะลองเป็นเพลงให้จบเพลงคงไม่ได้เนาะเวลาเราซื้อของดังนั้นก็ลองผ่านๆแต่ถ้าเรามีธงอยู่แล้วว่าเฮ้ยรุ่นเรารู้รุ่นอ่ะอันนี้รุ่นหนึ่งนะอันนั้นรุ่นสองนะอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ต้องดูแน่นอนรุ่นหนึ่งก็ผ่านไปเลยเราไปเอารุ่นใหม่อยู่แล้วถูกไหมครับแต่ด้วยความที่ผมไม่รู้จริงๆผมก็เลยเอาหน้าตาไว้ก่อน <laughs> หน้าตามันสวยกว่า โอเคนะครับทีนี้หลังจากที่ผมลองฟังเสียงแล้วนะตัวนี้นะผมจะบอก character ของเสียงมันแล้วกัน นะครับเสียงนี้ออกมาแนวนุ่ม เบสออกมาเบสนุ่มนุ่มลึกเลย นะครับลึกเลยนะครับเสียง ออกมาเท่าๆกันนะเบส กลางแหลมมันออกมาเท่ากันเลย เสียงแบบแฟลตนิดหนึ่งนะครับถ้าเราเปิดครั้งแรกนะครับจะเสียงจะออกมาเบสลึกและ เบสมันจะนุ่มและลึก ลึก เขาเรียกว่าลึกไม่ได้มากนะแต่นุ่มออกนุ่มๆคราวนี้ตอนฟังครั้งแรกเสียงสไตล์มันจะออกมาแนวนั้น นะครับผมแล้วก็ตัว body ทำดี นะครับมีไมค์ ตัวรุ่นนี้มีผมไม่แน่ใจเรื่องไมค์นะไมค์น่าจะมีทั้งหมด4ตัวถ้าจะไม่ผิดนะครับ4หรือ6ไม่แน่ใจนะไมค์รับเสียงอ่ะแต่รุ่นใหม่ Pro 2เนี่ยมันจะมีไมค์ทั้งหมด8ตัว แล้วจะมีการระบบตัดเสียงรบกวนดีกว่าขึ้นมาแค่นั้นนะมันจะมีฟังก์ชันตรงนั้นเพิ่มขึ้นมานะครับมันก็เลยแพงกว่าอีก1,100นะ เท่าที่หาข้อมูลนะแต่ว่าไม่ชัวร์นะเอาแบบคร่าวๆนะครับคราวนี้ถ้าเราฟังครั้งแรกๆไม่ว่ารุ่น1หรือรุ่น2อ่ะเสียงมันจะออกมากลางเท่ากันหมดแฟลต นะครับก็คือ เบสกลางแหลม มันจะออกเท่าๆกันเบสจะแนวนุ่มทีนี้นะครับถ้า แล้วเสียงจะไม่ค่อยดัง ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะเสียงจะไม่ได้ดังมาแต่ต้นเลยนะครับเวลาเราเร่ง ที่ตัวมือถือแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบโอ้โหเร่งจนแบบ เสียงแสบดังจนแบบโอ้โหสะใจไม่ใช่ดังนั้นตัวนี้มันมาตั้งแรกมันจะเป็นอย่างนั้นเลยทีนี้สิ่งที่เราจะต้องมาทำนะครับก็คือเราจะต้องเดี๋ยวผมหาแอปมันครับต้องเข้าแอปมันก่อนนะครับผม แอปมันตัวนี้ นะครับ แอปมันจะเป็นตัวนี้ครับ Edifier นะครับโหลดตามแอปมาเนาะแล้วก็เชื่อมต่อ ตามรุ่นของ หูฟังเราอย่างเงี้ยอย่างผมมันหูฟังจะเป็นลักษณะ in-ear อย่างเงี้ยเข้าไปนี่ครับมันก็จะมีบอกเราอ่ะเห็นไหม เนี่ยอันนี้คือรุ่นแรก <laughs> อยู่บนเลย เห็นไหมเนี่ยรุ่นนี้คือรุ่นนี้รุ่นแรก แล้วมีรุ่น ตัว S มาอีกรุ่นหนึ่งคือที่เขาขายวันนี้มันมีทั้งหมด3รุ่นเลยนะ3รุ่นมีหมดเลยครับ ผมก็ไม่รู้ไงด้วยความที่ผมไม่ได้ติดตามหูฟังพวกนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าไหนรุ่นแรกรุ่น2รุ่น3เป็นกลายเป็นว่าผมก็ไปเอารุ่นแรกรุ่นนี้ก็มีนะครับ แล้วรุ่น2ก็มีเห็นไหม ถ้าเราผมรุ่นนี้ใช่ไหมแต่อันนี้มันต้องเชื่อมต่อกันนะพอดีผมไม่ได้เชื่อมนะตอนนี้ นะครับปกติเราต้องเข้าไปเชื่อมแต่อันนี้ผมเชื่อมแล้วนะถ้าผมเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเสียงมันไม่ดีนะครับให้เข้าไปที่แอปนะครับแล้วไปตั้ง ไปปรับ Equalizer มันมีให้ปรับครับโอ้โหคราวนี้นะครับ ผมไปปรับแล้วนะครับ เสียงแน่นทันนี้แน่นกระหึ่มสะใจ จะเอาเบสแค่ไหนครับจะเอากลางเอาแหลมแค่ไหนจะเอาเสียงอะไรไปปรับได้เลยในตัวแอปพลิเคชันนะครับมันมีแอปอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าใครซื้อมาแรกๆนะครับ เอ๊ะทำไมเสียงมันยังไม่ประทับใจเรานะครับ มันจะตั้งผมไปเข้าไปดูในแอปมันตั้งเสียงระดับกลางมาให้เราหมดเลย คือมันตั้งเป็นแฟลตเนี่ย ทุกย่านเสียงมันตั้งมาเท่ากันเลย นึกภาพ Equalizer นะมันตั้งมาเท่ากลางอยู่ตรงกลางหมดเลย ดังนั้นเสียงมันเลยออกมากลางๆถ้าเราฟังแรกๆทุกคนก็อาจจะเอ๊ะ มันแพง มันก็แพงระดับหนึ่งสำหรับคนทั่วไปซื้อเนาะ 3,990 หรือ 4,990 เนี่ย นะครับมันก็แพงระดับที่คนไม่มีตังค์อ่ะ <laughs> ระดับคนกลางๆฟัง นะครับไม่ใช่หูเทพอ่ะมันก็แพงระดับหนึ่งดังนั้นอาจจะไม่ประทับใจตอนแรกดังนั้นเราจะต้องเข้าไปตั้งค่าก่อน นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยแล้วทีเนี้ยจะรู้ถึงคุณภาพของมันเลยครับว่า ก็หึมมากเลยคราวนี้ครับโอ้โหหนวกหูเลยล่ะเสียงเบสลึกเลยคราวนี้นะครับผม ทีนี้ตัวนี้เราไม่รู้จะให้ลองฟังยังไงนะ แล้วการฟังก์ชันเชื่อมต่อมันก็เร็วครับพอกดปุ๊บมันก็เชื่อมต่อเห็นตัวมันเลยขึ้นมาเป็น Edifier ตัว Pro เลยนะครับมันก็ขึ้นชื่อมันเลยนะครับในการเชื่อมต่อ นะครับ ส่วน body ของมันทุกอย่างทำสวย ทำไม่ใหญ่นะครับตัว ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเล็กกระทัดรัดแต่ว่าเสียงพลังเบส แน่นในระดับนี้เลยนะระดับหนึ่งเลยนะครับระดับแบบ โอ้สมราคานะครับสมราคามันพอสมควรเลยนะครับ นี่ขนาดเป็นรุ่นแรกนะผมว่าถ้ารุ่นสองใครซื้อรุ่นสองผมพลาดรุ่นสองแค่นั้นเองเสียงมันน่าจะดีขึ้นแหละนะดีกว่าแน่ๆอยู่แล้วไม่งั้น มันคงไม่ทำรุ่นสองออกมาหรอกเนาะแต่จะดีแค่ไหนต่างกันมากน้อยแค่ไหนก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือถ้าใครมีสองรุ่นเนี่ยมันจะเทียบออกถ้าเราฟังรุ่นเดียวรุ่นใดรุ่นหนึ่งมันก็เทียบไม่ออกอยู่ดีอ่ะ นะครับเพราะว่ามันก็เพราะทั้งสองรุ่นอ่ะ นะครับแต่ถ้าเรามีรุ่นหนึ่งอยู่แล้วแล้วซื้อรุ่นสองมาเรามาเทียบดูอันนี้จะรู้ถึงความต่างของเบสละเพราะมันมีท่อเบสมันมี driver เบสแยกในรุ่นที่สองนะครับ ทีนี้ ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรครับผมก็คือที่เหลือก็ กล่องมันก็สวย ดูล้าม้าเห่าเลยทีเดียว นะครับแล้วก็มีตัวนี้เปลี่ยนให้เราได้เยอะเลย กล่องรุ่นแรกมันทำกล่องใหญ่นะครับทำกล่องสวยพอรุ่นสองมันทำกล่อง เล็กนิดเดียวเองอะผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันไม่หรูเท่ารุ่นแรกผมก็เลยคิดว่ารุ่นนี้น่าจะดีกว่าก็เลยตัดใจเอารุ่นนี้มานะครับมันก็จะมีให้เราเปลี่ยน ได้เยอะเลยใช่ไหมฮะ เอาเราไปใส่ตัวอื่นไม่ได้ครับมันใช้ไม่หมดหรอกใช่ไหมครับเราใช้เองคนเดียวอันนี้ผมก็ดึงมาอันหนึ่งมาใส่ ทีนี้การเชื่อมต่อนะครับตัวนี้มันก็เชื่อมต่อไม่ยากครับไม่ต้องเอาออกจาก body เลย เนี่ยเชื่อมต่อนะครับแล้วก็เปิดฝาขึ้นมาครับ ให้เรากดปุ่ม ตรงนี้ครับเนี่ยจะมีปุ่มตรงนี้นะ เนี่ยปุ่มตรงนี้ครับ เนี่ยดำๆเนี่ยเอามือกดปุ่มตรงนี้ครับแล้วมันจะกระพริบไฟตรงนี้จะกระพริบเนี่ยไฟนี้จะวิ่ง ลองเปลี่ยนให้ดูนะไฟ RGB ตรงนี้ฮะ ไฟ RGB ตรงนี้สามารถไปปรับได้ด้วยนะจะเอาให้โชว์สีอะไรก็ได้ เอาครับเดี๋ยวเราจะมาทำการลองเชื่อมต่อให้ดูนะฮะ ก็การเชื่อมต่อก็ กดปุ่มตรงนี้ครับที่บอกค้างเอาไว้ ให้ไฟมันขึ้น นะครับ นะฮะพอไฟขึ้นเสร็จ พอดีผมอ่ะมันพอแค่กดปุ๊บมันก็ต่อเลยเห็นไหมเนี่ยมันจะเขียนว่าEdifier NeoBuds Pro ตัวนี้ครับเชื่อมต่อทันทีเลย โดยไม่ต้องทำไม่ต้องรอเลยคือกดปุ๊บวินาทีเดียวเชื่อมเลยเห็นไหมเพียงแค่ กดตรงนี้ แล้วพอไฟแดงขึ้นปุ๊บคือเชื่อมแล้วนะ ไวมาก ไวสุดๆเลยครับผมเพราะว่าเนื่องจากผมเชื่อมต่อกันไว้แล้วใช่ไหม แต่พอเรามาเชื่อมต่อทีหลังอะมันก็เลย1 วิมั้งเมื่อกี้แป๊บเดียวติดเลย นะครับผมทีนี้ จะเข้าแอปให้ดูนะครับผมในการเข้าไปปรับตั้งค่านะครับเสียง เนี่ยเข้าแล้วเห็นไหม เมื่อกี้เรายังไม่ได้เชื่อมใช่ไหมพอตอนนี้เราเชื่อมแล้วมันก็จะเข้าเลยเร็วมากครับมันจะขึ้นรุ่นนี้มา เนี่ยก็จะบอกแบตเตอรี่ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ เนี่ยฮะเหลือ 68% นะคือตัวนี้ยังเอามายังไม่ได้ชาร์จเลยนะเอามาก็ลองเลยครับเนี่ย นะครับ ก็โอเคนะรุ่นนี้รุ่นแรกก็โอเคถือว่าเสียงดีมากเหมือนกันนะครับดีมากเลยล่ะ ครับผมคราวนี้ ส่วนตัวการปรับของมันมันจะมีเยอะมากนะครับผมขอข้ามนะเพราะว่าผมในส่วนตัวผมไม่ได้ใช้อะไรที่มัน เยอะขนาดนั้นหรอกนะ ก็คือมันจะมีการตัดน้อยมีตั้งเสียงลดน้อยทุกอย่างมันจะมีเยอะมากอะ เยอะจนกระทั่งแบบ งงอะเอาเป็นว่าผมจะไม่ใช้อะไรเลยผมจะปล่อยมันธรรมชาติของมันไปอย่างนั้นนะ ส่วนที่ผมใช้จริงๆจังๆเลยนะให้ อันนี้มันอยู่ในโหมดฝั่งนี้นะโหมดตัวนี้นะครับไอ้โหมดสองโหมดพวกนี้โหมดอื่นๆนี้ถ้าใครมีก็คงไปลองเล่นดูแล้วกันหรือไปดูรีวิวของคนที่เขาสอนเรื่องนี้ไว้นานแล้วเนาะทีนี้ผมจะมาปรับโหมดนี้นะครับก็คือรูปตัวคนนะตรงนี้นะครับ แตะเข้าไป หากว่าจะมีโหมดขึ้นมาปรับอีกเยอะแยะเลยครับ ทั้ง driver ทั้งนู่นนี่นั่นก็ว่าไปเอาอันแรกเลยกัน ปรับเสียง นี่ปรับ Equalizer ปรับ EQ นี่ครับตอนแรกมันอยู่แค่นี้ ตอนที่เราได้มาครั้งแรกครับมันจะตั้งอยู่ประมาณนี้นะ แฟลตนะคือไม่ตั้งแฟลตนะอยู่ตรงกลางหมดเลย เนี่ยหลายคนหรือถ้าใครซื้อมาใหม่แล้วบอกเฮ้ยไม่ว่าทับใจเสียงเลย ราคานี้มันน่าจะต้องมีเสียงดีขึ้นมาหน่อยไหม ไม่ใช่ตัวละห้าไม่ใช่ของมือหนึ่งไม่ใช่500ใช่ไหมนี่มือหนึ่งออกใหม่ก็3,990อย่างเงี้ยหรือรุ่น2ก็ออกมา4,990มันจะเป็นเหมือนกันเลยครับที่เท่าที่ผมลองวันนี้ถ้ารุ่น1รุ่น2เนี่ย มันพอมาดูแล้วพอเข้าแอปแล้วมันจะตั้งอยู่แค่นี้ แฟลตเสียงมันออกเท่ากันเลย เบสกลางแหลมแซกอะไรเท่ากันหมด ทีนี้เวลาแล้วเสียงเราฟังเสียงอะ ฟังเพลงอะ มันดังไม่สุด มันไม่กระหึ่มแบบเราอยากดังไงหูแตกอ่ะเราต้องการดังหูแตกอ่ะมันไม่ดังครับตอนแรกผมก็เอะใจนะเฮ้ย ราคานี้ ทำไมไม่ดังสะใจเหมือนผมมีหลายรุ่นนะ เดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวให้ดูแล้วกันผมมีหูฟังผมมีเยอะเลยแหละหูฟังมีทั้งของบอสของใครของมีเยอะครับเดี๋ยวจะทยอยฟังให้ดูนะ รุ่นอื่นๆนะมันดังหูแตกนะครับผม เสียงลึกเสียงเบสแน่นๆเลยเดี๋ยวจะแต่รุ่นนี้ทำไมเปิดซื้อมามือหนึ่งแท้ๆนะครับ พอมาดู EQ เสร็จอ้าวถึงบางอ้อครับดังนั้น ผมปรับขึ้นไปสุด อันนี้เสียงแหลมเสียงแซกเสียงชิบชิบชิบอ่ะ อันนี้ผมเบสสุดเลย แล้วผมก็ปรับตัวนี้ขึ้นปรับตัวนี้ขึ้น ขึ้นไปขนาดนี้เลย แล้วแต่ฟังนะแล้วก็เป็นนี่ครับ หูแตกแน่นอนทีนี้ดังหูแตกเลยครับเบสมาเต็มเต็ม เสียงแซกมาเต็มเต็มกลางแหลมมาระดับไหนอยาก เสียงกลางเสียงคนร้องอยากดังก็ปรับขึ้น แต่อันเนี้ยดังเต็มเต็มแล้วก็ต้องไปเบาเสียงลำโพงด้วยคราวนี้ นะครับเพราะว่ามันดังแสบแก้วดังแบบเต็มหูเลยล่ะ วิธีนี้นะครับ ใครได้มาครับต้องทำแบบนี้ก่อน หรือใครไม่ชอบเบสหนักก็ลดลง ใครไม่ชอบแซกมากก็ลดลง แล้วแต่ชอบแล้วกันนะแต่ผมอะชอบอัดสุด แล้วก็เสียงคนร้องก็จะขึ้นไปหน่อยก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ให้มันไม่ให้ balance กันหรือจะลดลงอันนี้ผมไม่ค่อยชอบเสียงคนร้องมาก ก็แล้วแต่คนชอบนะนี่ครับ แค่นี้ปรับแค่นี้พอ รับรอง หูฟังเทพเลยท่านี้ หูฟังมันเทพอยู่แล้วมันจะเป็นเทพจริงๆขึ้นมาเลยนะครับผม โอเค อันนี้ก็เชื่อมต่อแล้วก็ฟังได้เลย นะครับ แต่มันมีการปรับไฟด้วยนะแต่ผมไม่ได้รู้เขารู้ผมไม่ได้ยังไม่ได้ลองเล่นแอปมันนะว่ามันเข้าหมวดไหนนะมีปรับไฟ RGB มีทุกอย่างครับอยู่ใน หมวดการเล่นมันทั้งหมดนี่แหละครับผม ก็ประมาณนี้เนาะใครยังไม่รู้ว่าเสียงมันดีแค่ไหนก็ลองไปปรับให้ได้ตามที่เราต้องการเลยครับเสียงดีแน่นอนคราวนี้นะครับผมโอเค นะครับอันนี้ก็คงจะได้ บางท่านอาจจะไม่เคยปรับแอปเลยอย่างเงี้ยโอ้โหลองไปปรับดูครับแล้วจะรู้เลยหูฟังเทพมาก เพราะมากตัวนี้เสียงดีมากครับใช้ได้เลยนะครับผมนะครับรุ่นนี้ถ้าใครยังหาได้นะครับหรือใครจะซื้อรุ่นใหม่ก็มันจะแพงหน่อยเนาะ 4,990 แต่ถ้าใครไปเจอร้านแบบผมเนี่ย500เขาขาย700นะ แต่ผมอะซีกันก็เลยลดเหลือ500แต่ใครไปซื้อผมจะได้700 700ก็คุ้มนะครับ ตัวใหม่เลยนะมีขายอยู่แล้วแต่อันนี้เขานานๆมาทีนะ ครับเป็นของแท้นะครับถ้าของไม่แท้เข้าแอปไม่ได้แน่นอน นะครับอันนี้ของแท้แน่นอน นะครับเพียงแต่กล่องมันเย็นอะกล่องมันเย็นอะกล่องไม่สวยแค่นั้นเองเขาก็เลยไม่ขายเอามาขายเป็นลดราคา นะครับตามนี้นะครับผม กล่องมันมาไม่ครบอะนะครับเอาง่ายสายชาร์จสายอะไรก็ไม่มีมามีแค่นี้แหละเพียวๆเลย แค่นี้เองนะครับสรุป เสียงดีมากครับ แนะนำให้ซื้อมาใช้ได้เลยราคานี้นะครับผมของ เดี๋ยว ผมมีหูฟังหลายตัว ผมเป็นคนชอบซื้อหูฟังครับ เป็นคนชอบฟังหูฟังมากตอนก่อนนอนตอนนอนต้องใช้ครับไม่งั้น เราเปิด ไม่ได้ เพราะว่าเรานอนกับแฟนเราด้วยใครเขาก็จะหนวกหู ผมก็เลยจะติดหูฟังมากนะแล้วเวลาไปไหนไกลๆขับรถผมก็จะใช้หูฟังฟังเพลงไปเรื่อยนะครับผม ดังนั้นผมมีหลายตัวมากเดี๋ยวจะทยอยมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าตัวไหนเสียงเป็นยังไงยังไงบอก อาจจะรีวิวแบบ สไตล์ชาวบ้านแล้วกันนะครับผมไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมาย รีวิวจากการฟังจริง ๆ ว่ามันได้อย่างนี้จริง ๆสำหรับส่วนตัวผมที่ใช้อยู่แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวมีหูฟังรุ่นใหม่มา มีเยอะครับ เดี๋ยวจะทยอยมาให้ดูอีกทีหนึ่ง มาบอกนะครับว่าตัวไหนดียังไงยังไงนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับผม